ช่วงนี้เตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว ขอแบบทีมทำข้อสอบกับทีมอ่าน แล้วก็ทีมทั้งคู่หน่อย ใครทีมอ่านนะคะ ใครทีมอ่านพิมพ์หนึ่งมาอ่าใครทีมอ่านพิมพ์หนึ่งใครทีมทำข้อสอบนะคะ อ่าพิมพ์สองใครทั้งคู่หนึ่งบวกสองมาเลยนะคะอ่ะ ดูซิว่าประชากรเช็คประชากรนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เน้นอ่านเน้นทำข้อสอบหรือว่าทั้งคู่นะคะ ครูฝ้ายหนูจำสารชีวโมเลกุลไม่ค่อยได้มีวิธีจำไหมคะสารชีวโมเลกุลก็หลักการก็คือเราจะต้องจำ concept ของมันให้ได้ยกตัวอย่างเช่นหน่วยที่เป็นหน่วยย่อยของมันส่วนที่เป็นโมโนเมอร์ของมันคืออะไรพันธะของมันคืออะไรนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นสมมุติเวลาเราเรียนคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยหน่วยย่อยก็คือโมโนแซคคาไรด์พันธะคือไกลโคซิดิกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ตัวอย่างที่เขาชอบยกตัวอย่างมาก็อย่างเช่นไกลโคเจนอะไมโลสอะไมโลเพกตินอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะพยายามจำให้แบบเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนออกมาแต่ละหัวข้อของมัน นะคะ อืม น้องฟ้านะคะจากสุราษฎร์นะคะน้องฟู่ฟ้าจากนครราชสีมานะคะ อ่า ตอนนี้หลายๆคนมีเป็นหนึ่งบวกสองหลายๆคนเป็นหนึ่งนะคะหลายๆคนก็เป็นสองซึ่งครูจะบอกว่าอ่าตอนนี้ควรจะต้องเป็นหนึ่งบวกสองโดยที่สองเยอะกว่าหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเน้นแต่อ่านเราจะไม่รู้เลยว่าข้อสอบเรื่องนี้ออกยังไงเราควรจะต้องเริ่มมาดูข้อสอบละว่าบทนี้ถามอะไรนะคะพอเรารู้ว่าบทนี้เน้นถามอะไรในแต่ละปีย้อนดูหลายๆปีเราจะได้อ่านอย่างมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นไม่ใช่อ่านไปแบบคือจะบอกว่าชีวะไม่ได้ออกทุกหัวข้อนะคะไม่ได้ออกทุกหัวข้อและที่สำคัญบางบทก็ไม่เคยออกก็มีนะคะแทบไม่เคยออกเลยก็มีเหมือนกันดังนั้นน่ะควรต้องเริ่มดูข้อสอบได้แล้วนะคะควรต้องเริ่มดูข้อสอบได้แล้วขอบอกเลยว่าถ้าใครตะลุยโจทย์นะคะแบบละเอียดรู้ว่าจุดไหนถูกจุดไหนผิดบอกเลยว่าเหมือนรู้ข้อสอบมาเกินครึ่งนะคะใครที่แบบว่า รู้ข้อสอบทำข้อสอบมานะคะแล้วถ้าสมมุติว่า เรารู้แล้วว่าถามอะไรเรารู้แล้วล่วงหน้าด้วยว่าจะถามอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเหมือนรู้ข้อสอบไปแล้วเกินครึ่งดังนั้นการทำข้อสอบมันจะทำให้เราเหมือนรู้ข้อสอบล่วงหน้าไปแล้วนะคะถ้าเราไม่ทำข้อสอบเลยครูขอบอกว่าไม่มีทางที่จะทำคะแนนชีวะได้ปังแน่นอนถ้าอ่านอย่างเดียวขอฟันธงเลยคนที่คะแนนชีวะปังอ่ะคือคนที่ทำข้อสอบในสัดส่วนคูณสองของการอ่านเข้าไปด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครยังไม่ได้ทำข้อสอบเลย ไม่ได้นะคะตอนนี้คือยังไงไม่ได้หัวเด็ดตีนขาดถ้าหนูหนึ่งคืออ่านอย่างเดียวหนูพังบอกเลยว่าพังแต่ถ้าหนูทำข้อสอบนะคะบอกเลยว่าปังจำคำครูไว้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวะคิดว่าแค่อ่านอย่างเดียวไม่เท่ากับคะแนนปังอ่านจบไม่เท่ากับสอบติดนะคะในชีวะบอกเลยหลายๆคนคิดว่า <coughs> มันเป็นวิชาจำทำไมต้องทำข้อสอบ จะบอกว่าการทำข้อสอบสำคัญในทุกๆวิชา มันทำให้เราเห็นว่าบทนี้ถามอะไร มันทำให้เราเห็นว่าบทนี้เราได้ไม่ได้ยังไง เพราะแค่อ่านจะไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เราอ่านมาเราจำได้หรือเข้าใจหรือเปล่าจนกว่าจะเจอข้อสอบ แล้วเราจะไปรอเจ็บจริงในห้องสอบทำไม ในเมื่อมันมีข้อสอบให้เราได้ลองทำ ได้ลองแบบตะลุยโจทย์อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมทำข้อสอบเด็ดขาด ดังนั้นวันนี้ครูก็เลยมาติวในเรื่องของข้อสอบนะ โดยดึงมาจากข้อสอบจริงนะคะ ให้เห็นว่าเออลักษณะของข้อสอบอะมันถามประมาณไหนนะคะ รวมถึงจะช่วยเก็งล่วงหน้าให้ด้วย เป็นสิ่งที่ครูทำเสมอในแต่ละคอร์สเรียนของครูนะคะ ใครที่เรียนกับครูอยู่แล้วจะเห็นว่าครูพูดเลยว่า เฮ้ย ตรงนี้ออกนะ ออกทุกปี และอีกร้อยปีก็จะออก หรือตรงนี้ไม่เคยออกเลยนะ คือแต่แตะก็ได้ แต่แบบไม่ต้องลงแบบรายละเอียดเยอะนะ ในคอร์สตะลุยโจทย์ต่างๆ แล้วก็คอร์สสอบเข้าอ่ะ ก็จะพูดด้วยนะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้ใครสนใจของครูจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ใครที่แบบเนื้อหาก็ยังไม่ได้เริ่ม ข้อสอบก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ครูแนะนำเป็นคอร์สเอาตัวรอดแถมบทเก็บง่าย ตอนนี้แถมสรุปชีวะให้ด้วยนะคะ เป็นสรุปชีวะที่แบบยืนอ่านหน้าห้องสอบได้เลยนะคะ ตอนก่อนจะเข้าห้องสอบ แล้วก็แถม planner ให้ด้วยนะคะ คอร์สนี้ สามพันเก้าร้อย บาท เว็บ step forward dot in dot th นะคะ อันเนี้ยได้ทั้งข้อสอบ อ่าสามปีล่าสุดทั้งสองสนามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เนื้อหาบทที่ออกเยอะและบทที่เก็บง่ายมาหมดแล้ว อันเนี้ยถ้าใครทีมอยากทำแบบอยากได้ทั้งเนื้อหาด้วยแล้วก็ข้อสอบด้วย บอกเลยนะว่าบางคนเนี่ยไปลงข้อสอบเลยโดยที่เนื้อหาไม่แน่น สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีพื้นเลย การไม่มีพื้นเลยไปลงข้อสอบเลยมีพังเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเออพื้นฐานอะพอได้ละแน่นละลงโจทย์เลย ตอนนี้จัดโปรอยู่ สองคอร์สเนี้ย สี่พัน บางคนว่าเฮ้ยแพงจัง ทำไมต้อง สี่พัน ไม่แพงลองหาจำนวนข้อออกมานี่น่าจะตกหลักสิบบาท เพราะของครูครบทุกข้อทุกปีเฉลยละเอียดเหมือนได้ทวนเนื้อหาในตัว ไม่มีทางที่จะมาเฉลยเหยาะแยะเหยาะแยะบอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนัก คือถ้าแต่ละข้อเฉลยมาเหมือนการต่อยมวยก็คือคู่ต่อสู้คือล่วงทุกข้อนะคะ เพราะว่าครูจัดหนักจัดเต็มทุกข้อทุกปีอยู่แล้ว การทำข้อสอบทำให้เหมือนรู้ข้อสอบล่วงหน้าเกินครึ่ง แล้วทำไมเราจะยังไม่ทำข้อสอบ บอกเลยว่าสำคัญใครไม่ทำนี่ครูเสียใจมากเลยนะเออแล้วถ้าใครไม่อยากงมเองให้ครูเก่งด้วยก็อันเนี้ยคอร์สละ สองพันเก้าร้อย บาท เอ้ย คอร์สละใช่ สองพันเก้าร้อย บาท ทุกข้อทุกปีนะคะ มีหนังสือส่งให้แถมสรุปชีวะหน้าห้องสอบเรียบร้อย ซื้อแยกก็แถม ซื้อคู่ก็แถม ซื้อแบบไหนก็แถมสรุปชีวะหน้าห้องสอบ แล้วก็แถม planner ให้ด้วยนะคะ นะ ดังนั้นน่ะ อย่าพลาดนะคะ นะถ้าใครอยากแบบตอนนี้ถ้ามีเป็นม สี่ ม ห้า ก็เป็นคอร์สเนื้อหาของครูจะเล่มหนาหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาข้อสอบจัดเต็มรูปภาพจัดเต็มแบบนี้เลย อันนี้คือกลุ่มของคอร์ส Intensive นะคะ บอกเลยว่าอย่าพลาด ต่อให้หนูไม่ซื้อคอร์สครูหนูก็ต้องทำข้อสอบนะลูก อย่าพลาดเรื่องนี้นะคะ อ่ะ ถ้ายังไม่เริ่มเลยตอนนี้ยังทันไหมยังทันเสมอแต่มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำเวลาที่เหลือให้ดีที่สุดนะคะดีกว่าไม่เริ่มไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้พังนะคะโอเคมาเรามาเริ่มติวกันเลยนะคะสำหรับในส่วนของพันธุศาสตร์ part ที่ครูดึงมาออก ไม่ใช่ดึงมาออกสิดึงมาสอนในวันนี้เป็น part ของ non disjunction ซึ่งติวไปแล้วในสัปดาห์ก่อนที่เป็นเนื้อหานะคะใครอยากตามไปดูนะคะติวฟรีมากกว่าเจ็ดสิบชั่วโมง ที่ช่อง easybio เลยนะคะสำหรับ YouTube นะคะช่อง easybio เนาะก็คือไปย้อนดูเนื้อหาได้แต่วันนี้ ครูก็จะย้อนให้ฟังบ้างแต่ถ้าใครฟังแล้วงงก็ต้องงงเพราะว่าอะไรยังไม่ได้เรียนนะคะใครที่ไม่เคยเรียนเลยอาจจะงงได้นะคะเพราะว่าครูสอนเนื้อหาไปแล้ววันนี้มาเฉลยข้อสอบนะคะก็ไปย้อนดูที่อ่าช่อง easybio ของครูได้เลยนะคะโอเคเรามาดูข้อแรกข้อนี้เขาถามว่าถ้าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ผิดปกติอ่ะแม่ผิดปกติโดยโครโมโซม X ไม่แยกจากกันนะคะโครโมโซม X ไม่แยกออกจากกันแน่นอน keyword ตรงนี้คือการ non disjunction คำว่า non disjunction ก็คือไม่แยกจากกันปกติเนี่ยโครโมโซมมันคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือโครโมโซมเพศถูกไหมคะหรือแม้กระทั่งโครโมโซมคู่อื่นในร่างกายที่อยู่เป็นคู่จะต้องแยกจากกันเสมอนะคะแล้วมันจะไปรวมกันอีกครั้งตอนที่เกิดการปฏิสนธิมันคือกฎการแยกและกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระของเมนเดลนั่นแหละนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ non disjunction มันไม่เกิดการแยกตัวแบบนี้ค่ะปกติแล้วโครโมโซมที่อยู่เป็นคู่เหมือนเราซื้อปาท่องโก๋ทีละสองตัวจะต้องแยกจากกันในตอนไมโอซิสวันไมโอซิสวันแยก homologous โครโมโซมออกอย่างนี้ไมโอซิสทูแยก sister chromatid homologous โครโมโซมให้นึกถึงการซื้อปาท่องโก๋มาสองตัวแล้วแบ่งให้เพื่อนตัวหนึ่งนะคะเราเก็บไว้ตัวหนึ่งหลังจากนั้นแล้วเพื่อนก็ฉีกแขนปาท่องโก๋ออกเราก็ฉีกแขนปาท่องโก๋ออกเราก็จะได้ สี่เซลล์ที่มีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะนี่คือการสร้างแกมีตในมนุษย์นะคะ เอาใหม่การแบ่งไมโอซิสวันแยก homologous แบ่งปาท่องโก๋ให้เพื่อนไมโอซิสทูการแยก sister chromatid เหมือนการฉีกปาท่องโก๋ออกอย่างละแขนนะคะดังนั้น เราก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาเนี่ยสี่เซลล์โดยที่มีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ N เดียวนะคะอันนั้นคือสภาวะปกติแต่ในภาพนี้คือสภาวะไม่ปกติ เกิดอะไรขึ้น non disjunction เนี่ยจะเกิดได้ในสองเคสเคสแรกเกิดในไมโอซิสวันเคสสองเกิดในไมโอซิสทูนะคะ ในไมโอซิสวันจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ homologous โครโมโซมปกติต้องแยกแต่ดันไม่แยกติดไปด้วยกันนะคะทำให้ตรงนี้มี homologous โครโมโซมเกิน เซลล์นี้เกินและทำให้เซลล์นี้ homologous โครโมโซมปกติจะต้องมาอยู่อย่างนี้เราแยกมาด้วยไม่มีทำให้เซลล์นี้เกิน เซลล์นี้ขาด เซลล์นี้เกิน เซลล์นี้ขาด ทำให้แกมมีตที่ได้ไม่มีเซลล์ไหนปกติเลยสองเซลล์นี้จะเกินส่วนสองเซลล์นี้จะขาด ดังนั้นจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิด non disjunction ในไมโอซิสหนึ่ง จะทำให้ได้แกมีตผิดปกติทุกเซลล์พิมพ์มาเลยค่ะใครพิมพ์ขอแช่งให้จำได้นะใครพิมพ์มาขอแช่งให้จำได้การเกิด non disjunction ในไมโอซิสหนึ่งจะทำให้ได้แกมีตผิดปกติทั้งหมดนะคะ คือมีลักษณะของโครโมโซมเกินแล้วก็โครโมโซมขาดนะคะ อ่า โอเคต่อมา แต่ถ้าเกิด non disjunction ในไมโอซิส สอง เกิด non disjunction ในไมโอซิส สอง นะคะ ตอนแบ่งปาท่องโก๋ให้เพื่อนเพื่อนได้ไปปกติแต่ตอนที่จะฉีกแขนออกดันไม่ฉีกนี่ค่ะอันนี้คือเซลล์ปกติอันนี้คือเซลล์ผิดปกติเพราะปกติแขนเนี้ยต้องแยกจากกันไม่แยกนะคะเลยทำให้เซลล์นี้ผิดปกติเกิน หนึ่งเซลล์ขาดหนึ่งเซลล์แต่ด้านนี้เป็นเวที่ปกติหมดจึงทำให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะเป็นเซลล์ปกติครึ่งหนึ่งเป็นเซลล์ที่ผิดปกตินั่นเองนะคะ นี่อันนี้ครูอธิบายแบบรวบรัดใครอยากฟังแบบนานๆละเอียดละเอียดนะคะก็ YouTube ได้เลยเนาะอ่าทีนี้เรามาดูซิข้อสอบถามว่าอะไร ถ้าเกิดการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ผิดปกติ X ไม่ยอมแยกจากกันปกติเนี่ยมันก็ต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถูกไหมสำหรับเซ็กโครโมโซมลูกที่เกิดมาจะมีความผิดปกติแบบใดลูกที่เกิดมาจะมีความผิดปกติแบบใดนะคะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า X ไม่แยกจากกันเนี่ยมันหมายความว่าไง X เนี่ยมันคือ homologous โครโมโซมกันถูกไหมแสดงว่าสิ่งที่โจทย์กำลังบอกจากประโยคนี้คือเกิด non disjunction ใน meiosis หนึ่ง อ่า ดังนั้นเราท่องไปแล้วว่า non disjunction ใน meiosis หนึ่งเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยผิดปกติหมดเลยมีทั้งขาดแล้วก็มีทั้งเกินนะคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นเซลล์ไข่ที่ เป็นยังไงคะ อ่า X พอ X ไม่แยกจากกันปุ๊บนะคะพอ X ไม่แยกจากกันบางเซลล์ฟังให้ดีนะบางเซลล์ก็จะไม่ได้รับ X ไป ถูกไหมบางเซลล์ก็จะไม่ได้รับ X ไปนะคะบางเซลล์ก็จะได้รับ X เกินไปนะคะอ่าดังนั้นนะคะมันก็จะต้องมีสภาวะที่ไข่เนี่ยไม่มีโครโมโซม X ด้วยเพราะ X ไม่แยกจากกันนะคะเพราะ X ไม่แยกจากกัน นะอ่าทีนี้แม่ ผิดปกติแต่พ่อปกติทุกอย่างนะคะ ดังนั้นพ่อปกติเนี่ยสเปิร์มก็จะมีสองแบบมีสเปิร์ม X กับสเปิร์ม Y ถูกไหมอ่ามีสเปิร์ม X กับสเปิร์ม Y นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไข่อันเนี้ย X เกินถูกไหม ดูให้ดีปกติ X ต้องอยู่ตรงนี้ เซลล์ไข่เนี่ยก็จะต้องมี X แค่ตัวเดียวเพราะว่าต้องรอไปผสมกับสเปิร์ม ไข่จะต้องมีแค่โครโมโซมแค่ครึ่งเดียวเหมือนที่เราบอกว่าเซลล์สืบพันธุ์จะมีโครโมโซม N เดียวอ่ะนั่นแหละนะคะอ่ะ ทีนี้ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย เป็นเซลล์ที่เกิน ส่วนอันเนี้ยไม่มีโครโมโซมอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นเซลล์ที่ขาด ถ้าไข่ไปเจอกับสเปิร์ม X ก็จะได้ลักษณะเป็น เอ็กซ์ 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 ใช่ไหมโรค Triple X นะคะ แต่ถ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้ไปเจอกับ Y ก็จะได้เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย เป็นผู้ชายที่โครโมโซม X เกินมา แต่ถ้าเซลล์นี้ไม่มีโครโมโซมอะไรเลย ไปเจอกับสเปิร์มก็จะเป็น ศูนย์ แล้วก็ X ถ้านี้ไปเจอกับ Y ก็เป็น ศูนย์ แล้วก็ Y ดูข้อที่เป็นไปได้ ดูข้อที่เป็นไปได้ ตอบข้อไหนคะ อ่ะ พิมพ์มาเลย ตอบข้อไหนสำหรับข้อนี้ อ่า นายใช่ไหม นายบอกว่าคำพูดครูฝ้ายทำให้มีกำลังใจอ่านหนังสือขึ้นมากๆ ครูจะบอกว่าความทุกข์ของคนเราอ่ะ มันเกิดจากการที่เราคิดถึงอดีตและปัจจุบัน ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คิดถึงความฝันนะ แต่บางครั้งอนาคตมันยังมาไม่ถึง เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แนะนำว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วมันจะลดความเสี่ยงความทุกข์ในอนาคตลงทันทีนะคะ จำไว้ เหมือนการทำข้อสอบ เหมือนการตะลุยโจทย์เนี่ย มันคือการอยู่กับปัจจุบัน และมันจะทำให้เราเนี่ยลดความทุกข์ในอนาคตแน่นอน เพราะว่าเราพยายามทำในปัจจุบันให้ดีที่สุด จำไว้ว่าพรุ่งนี้อนาคตหรืออะไรก็ตาม มันคือวันนี้ อนาคตคือวันนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะคะ การคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วที่เคยผิดพลาด ล้วนแต่ทำให้เราเป็นความทุกข์เฉยๆ ใช่ให้มันเป็นแบบบาดแผลหรือให้มันเป็นอะไรต่างๆที่คอยย้ำเตือนเราได้ แต่ไม่ควรจะต้องมานั่งคิดอยู่นั่นว่าชีวะฉันเคยตกมาตลอด ชีวะฉันเคยพลาด แล้วหมายความว่าทั้งชีวิตเนี้ยชีวะจะไม่ได้อีกเลยเหรอ คณิตเคยทำไม่ได้ หมายความว่าชีวิตนี้จะไม่สามารถทำได้หรอ ก็ไม่ใช่ ใครเป็นคนบอกว่าเราจะทำไม่ได้ ใช่ไหม ตัวเรามั่งที่เป็นคนบอกว่ายังไงเราก็คงทำไม่ได้ ตัวเราทั้งนั้นบางครั้งนะคะ ดังนั้นน่ะ ก่อนจะเอาชนะข้อสอบ เอาชนะใจตัวเองก่อน ให้อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ต้องสนใจคำพูด ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ยึดตามเป้าหมายและทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่ณเวลาที่ยังหายใจตอนตื่นน่ะ ให้ดีที่สุด แล้วครูเชื่อว่าการทำอย่างเงี้ย อนาคตมันดีเสมอ เพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบัน ทำกับปัจจุบันให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละนะคะ อ่ะ เรามาดูเฉลยซิว่าเด็กๆตอบอะไรกันบ้างนะคะ แน่นอนข้อนี้ตอบสี่นะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะ ข้อสอง ข้อสองเป็นไปไม่ได้เลย เบิ้ล Y มาได้ยังไงไม่ได้ เพราะว่าพ่อปกติทุกอย่างนะคะ อ่า x x y ได้ x ศูนย์ได้ แต่มันถูกครึ่งเดียวนะคะ ควรจะตอบข้อสี่ เพราะข้อสี่ครอบคลุมกว่านะคะ ข้อสี่ครอบคลุมกว่านะคะ อ่า โอเค ต่อมาเลยนะคะ ข้อสอง ถ้ามี non disjunction เกิดขึ้นกับ homologous หนึ่งคู่ เวลาเราเจอประโยคไหนครูสอนเสมอ ทั้งเวลาติวทั้งในคอร์สนะคะ บอกเลยว่ามันเป็น keyword ในการที่จะทำให้เราทำข้อสอบข้อนั้นได้ หา keyword ให้เจอ และ keyword นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะไม่ไขว้เขวแล้วก็เราไม่ผิดพลาด เห็นแล้วว่าเกิดขึ้นกับ homologous chromosome อ๋อ non disjunction เนี่ยมันจะเกิดสองแบบ คือเกิดตอน homologous chromosome กับตอน sister chromatid อันนี้บอกเลยว่าเกิดกับ homologous chromosome ที่เคยอยู่เป็นคู่ แต่ไม่ดันแยกคู่แต่ติดไปด้วยกัน เป็นการบ่งบอกว่าเกิดในระยะไมโอซิสวันนั่นเองนะคะ เป็นการบอกว่าเกิดในระยะไมโอซิสวัน อ่า homologous ไม่ยอมแยกกัน แสดงว่าเกิดในไมโอซิสวัน แต่ถ้าเขาบอกว่าเกิดกับ sister chromatid อันนั้นคือไมโอซิสทูนะคะระหว่างกระบวนการสร้างอสุจิในไมโอซิสวันโอ้โห ข้อนี้อีกนิดคือฝนคำตอบให้แล้วนะ เขาถามว่าอสุจิที่ออกมาจะมีโครโมโซมเป็นเท่าใด ใครที่เคยพิมพ์ตอบครูฝ้ายไปเมื่อกี้นะ ที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดในไมโอซิสวันนะ เซลล์ลูกที่ได้เนี่ยผิดปกติทั้งหมดเลย เราจะไม่ตอบข้อไหนคะ อ่า เราจะไม่ตอบข้อไหน ถ้าเราท่องแค่ประโยค keyword เมื่อกี้ได้ เราจะไม่ตอบข้อไหน อ่ะ เด็กๆลองพิมพ์มาว่าในข้อสองเนี้ย เราจะไม่ตอบเด็ดขาด เราจะไม่ตอบเด็ดขาดข้อไหน ถ้ามีหลายข้อพิมพ์หลายข้อ เพราะเราท่องไปแล้วว่าถ้าเกิด non disjunction ใน meiosis วัน เซลล์ลูกที่ได้ผิดปกติหมดเลย คือไม่เกินก็ขาดนะคะ ดังนั้นในข้อสองเนี้ย ตอบซิว่าเราควรจะไม่ตอบข้อไหน ห้ามตอบ ห้ามตอบเด็ดขาด เออ อ่ะ ลองพิมพ์มา อ่ะ ลองพิมพ์มา อ่ะ เซลล์ที่ปกติคือ N นะคะลูก แกมมีตที่ได้ปกติคือ N นะคะลูก ถ้าไมโอซิสวันเนี่ยไม่มีทางได้ N นะคะลูก ดังนั้นข้อสองไม่ควรตอบสองกับสี่ด้วยประการใดทั้งสิ้น และข้อหนึ่งเนี่ยต่อให้ไม่ได้เรียนเรื่องอะไรมาก็ตาม พันธุศาสตร์อะไรไม่ได้เรียนมาก็ตาม การแบ่งเซลล์เพื่อสร้างแกมมีต แกมมีตไม่มีที่ไหนนะคะ ในร่างกายคน ในร่างกายคนนะ ที่จะมีโครโมโซม สอง เอ็น แกมมีตต้องลดลงครึ่งหนึ่งเสมอ ข้อหนึ่งเนี่ยยิ่งไม่ควรตอบนะคะ ข้อหนึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าพื้นฐานชีวะแน่นแค่ไหน ถ้ายังงงว่า เอ๊ะ ทำไมตอบข้อหนึ่งไม่ได้หรือไง แสดงว่าพื้นฐานของชีวะมีปัญหา อย่าหนีอย่าหลอกตัวเอง รู้ว่ามีปัญหาแก้ให้ตรงจุด ถ้าเราเอาแต่หนีปัญหาไปเรื่อยๆแบบเออช่างมันเออไม่เข้าใจก็สะสมทับถมไว้อะสุดท้ายถ้ามันออกข้อนี้แล้วมันเป็นตัวชี้ชะตาที่เราจะได้คณะนี้ ถ้ามันหายคะแนนหายไปแค่ข้อเดียวเราจะได้สิ่งนี้ล่ะ ดังนั้นน่ะตอนนี้มันยังทัน ตอนนี้มันยังทันทุกนาทีมีค่าตื่นขึ้นมาเออแทนที่เราจะไปจับโทรศัพท์เราจับหนังสือก่อนไหมเพิ่มมาสิบนาทีต่อวันอ่ะเผลอๆได้เนื้อหาทั้งบทเลยนะดังนั้นอ่ะต้องวางแผนเวลาดีๆโอ้เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากเลยนะคะจะไม่ตอบหนึ่ง สอง สี่ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสามไม่เกินก็ขาด เพราะ non disjunction ใน meiosis วันไม่เกินก็ขาด จำไว้นะ อ่า โอเค ต่อมานะคะข้อสาม อ่ะให้ลองทำข้อสามลองทำแล้วพิมพ์มา อ่ะ ใครที่อยากตะลุยโจทย์แบบเน้นๆนะคะสัปดาห์หน้าครูฝ้ายจะไลฟ์ติวทางเพจนี้เหมือนเดิมกดติดดาวไว้บางคนบอกว่าครูฝ้ายคะหนูไม่เห็นครูฝ้ายไลฟ์เลยเดี๋ยวนะดิฉันไลฟ์มาเป็นเดือนแล้วนะคะไลฟ์เกือบทุกอาทิตย์ไลฟ์ทุกอาทิตย์เลยไม่เห็นได้ยังไงไม่เห็นเพราะว่าทุกวันนี้เพจมันเยอะถ้าหนูไม่กดแจ้งเตือนเพจครูนะคะจะบอกเลยว่ามีสิทธิ์พลาด อ้าวหนูก็ย้อนหลังใช่ครูจะบอกว่าบางไลฟ์ครูไม่ได้ save ไว้นะครูก็ไม่ได้ย้อนหลังไว้ให้นะไม่ได้เอาไปลงใน YouTube ให้หาไม่เจอสุดท้ายไม่ได้ติวอีกดังนั้นน่ะปัจจุบันสำคัญที่สุดมาติวแบบสดๆแบบนี้เข้าใจไม่เข้าใจพิมพ์มาปุ๊บครูเฉลยให้ทันทีรู้ทันทีว่าตัวเองคิดผิดหรือคิดถูกนี่คือข้อดีของการไลฟ์ติวแบบ เวลาแบบในเวลาเลยไม่ต้องไปไลฟ์ติวย้อนหลังแต่ถ้าใครไม่ว่างจริงก็อาจย้อนหลังได้นะคะแล้วอาทิตย์หน้าครูจะมีไลฟ์ติวอังคารพุธพฤหัสพุธพฤหัสครูจะไลฟ์ทาง ไอ จี ซึ่งจะเป็นการสรุปประเด็นว่าบทเนี้ยเน้นอะไร ทำให้หลังจากที่เราดูไลฟ์ครูปุ๊บเราไปเปิดหนังสือมันจะเห็นแสงเรืองๆออกมาจากตัวหนังสือเลยว่าตรงนี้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 ฉันต้องได้เข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่ครูอยากให้แบบเด็กๆได้ว่าบทนี้หนูต้องมองให้ออกนะลูกโดยใช้ประสบการณ์ของครูในการเฉลยข้อสอบนี่แหละว่าตรงนี้แนวโน้มปีนี้ควรไหมหรือไม่ควรหรือเอ๊ะยังไงเอ๊ะอะเอ๊ะอะซึ่งครูจะไลฟ์ใน ไอ จี นะคะเนื่องจากใน ไอ จี อ่ะมันจะ real time กว่าเพราะอันเนี้ยเวลาของครูกับเราจะ delay นิดหน่อยนะคะก็ทางครูฝ้ายนะคะ easybio นะคะอันนี้คือ ไอ จี ของครูเนาะ อ่านั่นแหละ อ่ะโอเค ก็อย่าลืมไปฟอร์ส่วนใครแบบเอออยากตามชีวะแบบเฮฮาขำขันโดยได้ความรู้ด้วยแบบสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีก็ชื่อเดียวกันเลยครูฝ้าย easybio เป็น TikTok นะคะฝากด้วยนะคะเพิ่งครบหนึ่งล้านไลค์ไปดีใจมากนะคะ อ้อแล้วก็ ต้นเดือนกุมภาใครที่เป็นแฟนตัวยงของเพจอยู่นะคะเตรียมตัวรับมือกับรางวัลที่จะสุ่มแจกนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงนะจะแจกกับแฟนตัวยงนะคะดังนั้นก็พยายามเป็นแฟนตัวยงของครูฝ้ายไว้นะ โอเคเรามาดูข้อนี้ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศของเพศหญิงก็คือเซลล์ไข่เกิดความผิดปกติโดยโครโมโซม X ไม่แยกจากกันในไมโอซิสวันซ้ำไหมซ้ำไหมซ้ำไหมมีความซ้ำไหม จะเห็นว่าเออเป็นข้อสอบ เอ เน็ต คือนานมาแล้วแล้วก็เอาข้อสอบ N มาออกด้วยทำไมอ่ะก็เพราะว่าข้อสอบชีวะมันมีความคลังข้อสอบไงคะใครจะบ้าจี้ออกใหม่ แบบใหม่กริปอะครูบอกเลยไม่มี อาจจะมีแต่สัดส่วนน้อยมากดังนั้นเขาจะมีการ modify ข้อสอบนะคะเขาจะมีการ modify ข้อสอบเกิดขึ้น คือมีคลังเอามาตกแต่งนิดหน่อยปัดฝุ่นหน่อยแล้วก็เอามาออกใหม่ แต่บอกเลยว่ามันยังเหลือเขาเดิมอยู่ถ้าเราตะลุยมากพอเราจะเห็นเลยว่าบทนี้ฉันรู้ว่าเธอจะหลอกตรงไหนครูบอกเลยนะเด็กๆที่แบบติวแบบ โคตรเคี่ยวกับครูเนี่ยนะในแต่ละคอร์สอะบางบทอะเขาพูดได้เลยนะว่าตรงเนี้ยเตรียมหลอกเรื่องอะไรสำหรับข้อเนี้ยเพราะครูจะย้ำจนรู้สึกเหมือนเป็นเดจาวูได้ยินเสียงครูถ้าใครเคยอ่านรีวิวในเว็บนะจะมีหลายรีวิวมากที่บอกว่าได้ยินเสียงครูแวบขึ้นมาเพราะอะไรการ repeat ซ้ำๆอ่ะมันทำให้เกิดความจำได้เช่นกันเหมือนการท่องศัพท์แต่เหนือสิ่งอื่นใดการ repeat ซ้ำๆโดยขาดพื้นฐานความเข้าใจและการเชื่อมโยงมันก็ไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทองนะครูก็จะใช้การเฉลยโดยที่แบบมาจากความเข้าใจแต่พูดย้ำบ่อยๆนะคะ อ่ะเกิดจากความผิดปกติโดยโครโมโซม X ไม่แยกจากกันในไมโอซิสวันแน่นอนนี่คือมัน non disjunction ในไมโอซิสวันซึ่งจะทำให้พังหมดเลยเทคนิคการจำถ้ามันพังแต่แรกทุกอย่างจะพังหมด ถ้ามันพังตั้งแต่ไมโอซิสวันที่เหลือพังหมดถูกไหม ให้จำไว้เลยว่าถ้าก้าวแรกผิดก้าวต่อไปผิดหมดติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็ผิดเหมือนกันหมดเคไหม เอออารมณ์เหมือนการเตรียมตัวกับเนื้อหาชีวะถ้าก้าวแรกผิดผิดหมดเลยเหมือนกันบางคนเอาแต่เน้นอ่าน short note แบบอ่านเสร็จแล้ว short note อ่านเสร็จแล้ว short note ถามว่ามันเหลือเวลาเท่านี้มันจะ short note ทันได้ยังไงนี่แหละเขาเรียกว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิด นะคะเวลานี้เราต้องควรต้องรู้สิว่าเราควรติดกระดุมแบบไหนให้เร็วที่สุดถึงจะใส่เสื้อได้นะคะเออดังนั้นน่ะการเตรียมตัวก้าวแรกเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ขอย้ำว่าควรต้องทำข้อสอบนะคะ อ่ะอย่างเช่นหนึ่ง สอง สามเนี่ยหลายคนตอบถูกครูเห็นหลายคนตอบถูกติดๆกันเลยแสดงว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วไงเรื่องนี้มันจะทำให้เรา move on ไปเรื่องอื่นได้ บางครั้งเราไม่มีอะไร test ตัวเองว่าฉันเข้าใจแค่ไหนบางคนคิดว่าตัวเองแม่นพันธุศาสตร์เจอข้อสอบทำไม่ได้เคยเกิดอาการอย่างนี้ไหมเล่ามาได้เลยนะ เพราะไม่เคยทำข้อสอบไงเลยไม่รู้ว่าแบบ ฉันแม่นจริงหรือเปล่า นะคะอ่ะเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะได้เซลล์สืบพันธุ์สี่เซลล์โครโมโซม X เป็นยังไง จะต้องไม่มีเซลล์ไหนเลยที่ได้ X ปกติ เพราะนี่คือเซลล์ปกติโอ้โหข้อหนึ่งมาได้ยังไง ไม่มีทางได้ นะคะไม่มีทางได้นะคะดังนั้นน่ะข้อที่เป็น X แบบปกติตัดทิ้งได้เลยนี่เห็นไหมรู้ concept แค่นี้ทำได้สามข้อแล้วนะ เออแล้วประเด็นคือข้อสอบชีวะบางปีอ่ะมันออกหัวข้อเดิมติดติดกัน สองสาม ข้อแล้วถ้าเราไม่ได้ประเด็นนั้นน่ะคะแนนเราก็หายทีเดียวเลยนะสามข้ออ่ะบางคนแบบสอบแพทสองหนูไม่แม่นฟิสิกส์หนูไม่แม่นเคมี แต่หนูก็จะทูไถไปทั้งอย่างนั้นอะไม่ได้ มันต้องหาวิชาที่ใช้ดึงคะแนนขึ้นซึ่งครูจะบอกว่าชีวะคือ option ที่ดีที่สุดชีวะไม่เคยหักหลังคนที่เตรียมตัวแต่ครูจะบอกว่าบางวิชาเตรียมตัวมาก็ยังไม่สู้ว่าเก่งมาตลอดยกตัวอย่างเช่นคณิตกับฟิสิกส์ไม่มีใครเทพคณิตและฟิสิกส์ได้ในชั่วข้ามคืนแต่ชีวะทำได้เป็นวิชาที่จะไม่หักหลังเราแน่นอนถ้าเตรียมตัวนะครูพูดเลยครูแบบมีความรู้สึกภูมิใจกับวิชาของตัวเองมากนะคะว่าแบบ ถ้าเราตั้งใจอะกับมันจริงๆอะว่าเหตุผลมันเป็นยังไงทำไมเออทำไมอะทำไมค่าแรงดันเลือดต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบหรอทำไมค่าแรกหนึ่งร้อยยี่สิบทำไมค่าแรกสูงกว่า เพราะว่ามันต้องบีบเอาเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายไง แล้วทำไงถึงบีบล่ะ ก็ห้องล่างไงห้องล่างบีบ ดังนั้นอะค่าหนึ่งร้อยยี่สิบอะก็ต้องมาจากการที่ส่วนของ ventricle อะบีบตัวบีบตัวแล้วลิ้นอะไรควรจะต้องเปิดก็ต้องคิดต่อว่าอ๋อเลือดไหลออกจากหัวใจอะมันต้องผ่านลิ้นที่เป็นตัวปิด ในการที่จะทำให้แบบเลือดเข้าหรือออกหัวใจอ๋อเราก็ต้องนึกไปถึงพวก ไอ้ที่มันเป็นลักษณะ semi ถูกไหม ถูกไหมพวกที่มันเป็นอ่า aortic semilunar นะคะอ่านึกถึงแบบพวก pulmonary ที่แบบเป็นตัวที่ปิด เปิดแล้วเลือดไหลออกจากหัวใจได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดเป็น step อ๋อมันก็ต้องเปิดสิไม่งั้นเลือดมันไหลออกไม่ได้ อ่ะแบบเนี้ย ก็คิดเป็นเหตุเป็นผลนะคะบางอย่างอะนะมันไม่ใช่แบบจะต้องจำหมดเนี่ยแค่เนี้ยพอได้ concept นี้ปุ๊บภายในคืนเดียวเราก็ทำข้อสอบได้เลย นะคะแต่บางวิชาต้องต่อยอดมาเรื่อยๆแต่ชีวะก็มีเหมือนกันเรื่องอย่างนั้นนะคะแต่วิชาที่สามารถเตรียมแล้วก็ได้เลยเนี่ยมันมีเยอะเนื้อหามันเยอะนะคะที่แบบเตรียมแล้วได้ตอบข้อสองนะคะอันนี้เกินอันนี้ขาดอันนี้คือเกินอันนี้คือขาด นะคะ อ่ะโอเค ใครตอบถูกทั้งสามข้อพิมพ์สามมานะคะใครตอบถูกสองข้อพิมพ์สองใครตอบถูกหนึ่งข้อพิมพ์หนึ่งใครที่ผิดไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งอาจจะเคยเจอครั้งแรกไม่เป็นไรอะไรที่ครั้งแรกยากเสมอให้ครูฝ้ายไปเตะบอลตอนนี้ครูฝ้ายก็ทำไม่ได้แต่ถ้าถ้าให้เวลาครูสิบปีครูทำได้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันมีคำพูดของคนคนหนึ่งอ่ะครูจำไม่ได้ละเป็นคนดังเขาบอกว่าผมไม่กลัวคนที่เตะสวยหรอกผมกลัวคนที่เตะมาแล้ว ห้าพัน ครั้งมากกว่านะคะดังนั้นอ่ะคำพูดนี้เป็นสิ่งที่โอเคมากเลยนะคะ ผิดข้อไหนจะได้รู้ว่าอ๋อเราพลาดตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูเฉลยเรื่องของกลไกการหายใจกันต่อเลยนะคะ